สวัสดีค่ะ ทักทายกับลุงค่ะ ลุงดีใจ
อ่ะ you สมชี say do one more time for show หน่อย
<laughs> ยายดาว บอกให้ลุง say hello เอฟ
What you doing then then then
ซีค่ะ แต่ลุงไม่รู้ทำอะไรอ่ะเริ่มทำ อ่า ญาติพี่น้องก็บอกให้ไอ้ ให้พ่อใหญ่เคนเนตเว้าไทยนะคะเนาะให้เว้า ไทยกับเพิ่นค่ะ
he he want you learn Thai.
ยายดาวเป็นผู้แปลให้ค่ะ พี่น้องจ๋า
After at the เชอลาแดคอนละโพ คอนละโพว่าเฮตเดนฮูดเซต ฮะ New apartment อ่ะ No. โอ้ย บรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตก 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 อุ้ย บรรยากาศ บรรยากาศสุดเลย สกลนครข้างสนามบินนะคะเด้อนี่ ไป สวัสดีจ้ายายดาวมาเที่ยวข้างนอกค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวมาเที่ยวข้างนอกฝนตกค่ะ ฝนตกใหญ่เลย
จ้าหวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนค่ะมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวแล้วค่ะยามมื้อเช้า โอ้ยแว่นตาเนาะค่ะเนาะ แว่นตาบ่เห็นหน่วยตายายดาวเนาะค่ะเนาะ ร้านซักผ้าแถบบริเวณที่ยายดาวอยู่นี่น่ะค่ะมันบ่มีค่ะพี่น้องจ๋า เราพยายาม search หาใน Google ว่าร้านซักรีดอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ไกลเหลือเกินค่ะพี่น้องมันบ่สะดวกสบายเรื่องซักผ้า <laughs> สบายอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่ายายดาวบ่อยากส่งรีดนะคะเนาะมันแพงนะคะเนาะ สิไปหยอดเหรียญบ่คะยายดาวก็ขี้คร้านไปนั่งค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวขี้คร้านไปนั่งเฝ้าค่ะ ก็เลยตัดปัญหาไปว่าเอ้า ยอมลำบากแหน่จักหน่อย ยอมลำบากลำบนจักหน่อยแล้วก็ ไปหาบ้านเช่ากันเนาะค่ะเนาะ อืม ไปหาบ้านเช่าซะสนอกว่า กะ บัดนี้ เราก็ สิได้ใช้ใช้ไฟเราเองเด้อค่ะหม้อไฟนั่นเราก็ใช้ตรงจากกรมไฟฟ้าเลยค่ะดีดีนะคะ อ่าเพิ่นบ่ชาร์จค่าไฟเนาะค่ะเนาะไฟเราสิเสียเท่าใดนี่ก็แล้วแต่เราเนาะค่ะ ค่ะ ก็ มันสิสะดวกตรงนี้ค่ะพี่น้องจ๋าก็คิดว่าค่าเช่านั่นก็ เราก็ตัดออกไป <coughs> โทษค่ะ เราก็ตัดออกไปแล้วก็ไปอ่า จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอิหยังต่างๆซะเนาะค่ะเนาะ อืม เราบ่ต้องมาเสียหลายนะคะพี่น้องจ๋าอยู่โรงแรมก็สะดวกสบายอยู่แต่ว่าแฮ่งอ่า เราก็ได้เสียหลายเนาะค่ะเนาะ มันได้เสียหลายเป็นหลายเท่าเถาะไป พอ save ได้ยายดาวก็อยาก save เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะบัดนี้ก็ ค่าใช้จ่ายเราก็สิมีอ่า ค่าใช้จ่ายก็สิมี จ่ายในส่วนกลางก็จะเป็น ค่าน้ำเนาะค่ะเนาะค่าน้ำแล้วก็ สระว่ายน้ำเนาะค่ะ สระว่ายน้ำ กะในส่วนนี้กะ ยายดาวพอใจที่ว่ามีสระว่ายน้ำนะคะพี่น้องจ๋า พอได้ให้พ่อใหญ่ข่อยเลาได้ลงไปแช่น้ำเนาะอีโตนเลาเนาะค่ะเนาะเราเฮ็ดงานมาเมื่อยหลายหลายปีแล้วค่ะก็อยากให้เลาอยู่แบบสบายๆนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า อันใดที่มันเป็นความสะดวกสบายของพ่อใหญ่ยายดาวก็สิจัดการให้โลดค่ะเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดเอิงเถิงอยู่พี่น้องเอิงเถิงคือแปลนเจิดเติดอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ มองนอนเล่นเล่านั่นยายดาวก็สิไปนอนแท้แลกคุยกันกับเลาอยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้องเออเป็นหมู่เลาอยู่หั่นนั่นล่ะ อืมพอให้เลาผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าอืมอยากไปตลาดตะลี่ยายดาวก็ไปเนาะซื้อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเออบัดนี้ล่ะก็สิได้กินปลาแดกตอนตัวอยู่เรือนเจ้าของแม่นบ่พี่น้องอืม จักสิปลาแดกจักสิแกงหน่อไม้ละตำกันแซวซะมื้อนั้นเออคันยายดาวได้อพาร์ตเมนต์เจ้าของล่ะโบ้ย โอ้ยเว้ามาแล้วน้ำลายไหลได้อีพ่ออีแม่เอ้ย เออพูนบักแข้งซาบลาบด้วยบักลิ้นฟ้าบ่นั่นยายดาวซื้อมามื้อนั้นหัวหนึ่ง เออ เบิ่งดูน่ะฮวกติบข้าว บัดนี้ละของหมู่นี่ยายดาวก็สิซื้อไปใช้หมดค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ซัวขนออกมันเอารถสิบล้อขนพี่น้องเอ้ยพู้น สิได้เฮ็ดแนวกินแบบนี้ตัวบาดเนี่ย กะสิบ่ได้เฮ็ดคักปานนั้นดอกค่ะแต่ว่ามันก็สิไคกว่าเราอยู่โรงแรมเนาะ เราอยากกินลวกผัก นึ่งผักนางอ่างหญ้านึกนึ่งปลาต้มแซ่บอิหยังของเราก็สิเฮ็ดได้อยู่ล่ะวะเนาะค่ะเนาะเออ เห็นบ่อยากกินต้ม ข้างในต้มแซ่บข้างในแซ่บๆยายดาวก็สิมีหม้องเฮ็ดเนาะค่ะบาดเนี่ยอืม ยายดาวก็พออกพอใจหลายพี่น้องจ๋า ก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ยายดาวก็คิดว่าอยู่ดีมีแฮงก็คิดว่าพ่อใหญ่เลาสิอยู่ได้อยู่ดอกค่ะ บาดนี้มาเว้าเรื่องส่วนกลางเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ในส่วนกลางที่เฮาจะเสียอยู่อพาร์ตเมนต์นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ สิมีค่าน้ำ นะคะค่าสระว่ายน้ำ ค่าฟิตเนสต่างๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ จากนั้นก็เฮาเสียแต่ค่าเช่า กับค่าไฟเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอืมแม่ยายดาวเลาฮ้อน เลาสิกลับโรงแรมแล้วเลาต้มเนื้อไว้พี่น้องเอ้ย ค่ะ มื้อนี้ยายดาวก็ได้มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่า ยายดาวไปได้อพาร์ตเมนต์แล้วยายดาวก็ตื่นเต้นหลายหลายค่ะ นับเวลาถอยหลังอีกแค่ สี่สิบแปดชั่วโมงเองค่ะสองมื้อเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็สิย้ายเข้าแล้วค่ะพี่น้องจ๋า วันพุธตอนแลงยายดาวก็สิเริ่มขนของแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะชีวิตยายดาว กว่าสิมาถึงจุดนี้มื้อนี้ก็เบิ่งเอาดูค่ะพาพ่อใหญ่เลาย่างค่ะ ย่างแต่อีโตนคือหยังในมื้อนั้นวันนั้นนะคะแดดก็แดดพี่น้องจ๋า ย่างสองกิโลหนีตายก็ว่าได้พี่น้องมันร้อนหลาย ย่างไปบ้านพี่สาวค่ะ ออกจากหม้องนึงไปหม้องนึงย่างเอา อืม ได้โทรให้หลานสาวมารับเอาไปบ้านพี่สาวมื้อนั้นค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยว่า พาพ่อใหญ่เลาลำบากลำบนมาหลายแล้วกะ สิพาพ่อใหญ่เลาได้พักผ่อนสักทีค่ะพี่น้องจ๋า สงสารเลาเนาะค่ะเนาะ สงสารพ่อใหญ่ มันบ่แม่นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่า จักไผดูแลไผดอกค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาแข็งแรงกว่ายายดาวเลาย่างย่างน่ะยายดาวกลายเป็นคนป่วยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้พี่น้อง ยายดาวย่างจนป่วยแดดหลายจนป่วยพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ข่อยบ่เป็นหยังเลยแข็งแรงพี่น้องไปวัดความดันมื้อนั้นเนาะเอาเว้ากันเป็นกัน ไปวัดความดันมื้อนั้นอยู่โรงพยาบาล ยายดาวขี้แพ้พ่อใหญ่เว้ย ความดันยายดาวขึ้นมื้อนั้นจากหนึ่งร้อยสี่สิบสองเป็นเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ บัดนี้ไปวัดของพ่อใหญ่โอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบสองนึงพี่น้องจ๋า สุขภาพพ่อใหญ่ดีแท้ได้ ยายดาวเราเป็นห่วงแต่เป็นห่วงแต่ว่าพ่อใหญ่เราสิป่วย ที่ไหนใด เจ้าของนั่นนะคะ สุขภาพแย่กว่าพ่อใหญ่อีกพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายดาวมีแนวสิมาเว้าให้ฟังพร้อม มื้อนี้ยายดาวเข้าโรงพยาบาลค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวเข้าโรงพยาบาล อ่า ยายดาวมีอาการมาหลายวันแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่า ยายดาวเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่มื้อเช้านี่ตั้งแต่ แปดโมงเนาะค่ะมื้อนี้มื้อนี้วันอ่า มื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันจันทร์ยายดาวเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่แปดโมงครึ่งรอเพิ่นเปิดนะคะ ยายดาวไปหยังเต ยายดาวไปนวดค่ะ ยายดาวปวดน้ำตนน้ำโตแล้วความดันยายดาวขึ้นยายดาวก็อยากนวดรักษาเจ้าของค่ะพี่น้องจ๋า บัดที่นี่ กะ ยายดาวก็ไปนวดโรงพยาบาลล่ะค่ะพี่น้อง กะ ก่อนสินวดหมอเพิ่นก็ถามประวัติซักประวัติหมดเนาะค่ะเนาะหมอเด้อค่ะเพิ่นเป็นหมอเลยก่อนเพิ่นสิส่งให้หมอนวดนวด หมออีหลีนี่เพิ่นสิ เช็คประวัติวัดความดันให้เฮาวัดจักว่าจักรอบจักรอบยิ่งเฮามีประวัติแล้วเพิ่นแฮ่งสิบ่ปล่อยนะคะ เพิ่นวัดความดันให้ยายดาวสองรอบสามรอบ จนความดันยายดาวยอมลงมาอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปด เพิ่นยังเอายายดาวเข้าไปนวด ยายดาว เข้าไปนวด สองชั่วโมงนะคะ ยายดาวได้เข้ามานวดมื้อนี้สองชั่วโมงค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวมาแต่แปดโมงครึ่ง นวดไปสองชั่วโมงทั้งนวดนวดแบบ รักษาตามอาการเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ประคบพร้อมนะคะเพิ่นหนึ่งประคบให้พร้อมทั้งโตนะคะสองชั่วโมงยายดาวนวดนะคะ ก็ ก็ต้องดูแลเจ้าของไปนำนะคะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็รู้สึกสดชื่นดียายดาวก็กลับมาบ้านค่ะพี่น้องจ๋า ก็ เลยมาส่งข่าวพี่น้องป้องปายเนาะค่ะเนาะ ก็ <laughs> ยายดาวก็เทิง รู้สึกเครียดไปในโตแล้วก็ตื่นเต้นไปในโตเนาะค่ะเนาะ เหมือนกับเราเจอชีวิตใหม่เลยประมาณนั้น อ่า เฮาสิไปใช้ชีวิตใหม่อีกแล้วค่ะ อีกบ่กี่มื้อนี่ค่ะ ก็จะเป็นการทดสอบการใช้ชีวิตของยายดาวกับพ่อใหญ่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ คอมเมนต์มาหลายๆค่ะพี่น้องจ๋าว่าชีวิตยายดาวเป็นจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์มาหลายๆค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ฮ้อนพี่น้อง